ปีไปข้างหลัง
โลตัสดำใครอะโลตัสดำใครอะ
ไอ้วิชั่นดำวิชั่นดำฝั่งนี้นะ
ใส่เกาะไอ้เหี้ยอย่างโง่เลย
บอกเลยวะ
มีแต่ไม่มีกระหล่ำเลยอะ มีแต่ตัวนั้นนะไม่มีกระหล่ำเลยอะ แล้วคือแบบกลัวลุ้นชิบหายอะคือเวลากูตีแล้วติดไฟไอ้ตีเห็นนะกูกลัวไอ้ตีพุ่งอย่างเดียวไอ้สัส
ไม่เว้ย
ตีพุ่งไฟอะ
พี่ใส่ตีผมอะผมกำลังจะถามเลยไฟถ้าโดนไฟมันต้องอะไรวะ
กักศพพี่กักตรงไอ้นี่ได้ปะ
ผมกำลังจะถามพี่เลย
ถ้าโดนไฟให้ปั๊มเกาะถ้าโดนพิษให้ปั๊มเพน
มันโดนมาหลายแก๊งแล้วอ่ะ ไม่อยากภาพจำวะมีที่อื่นไหม
แล้วใครชนรถเขามา
ข้างหลังเนินเนี้ยตรงไอ้นี่ไงตรง
วะเนินหน้าคุกไหม
เออพี่
ปืนมันก็ต้องมาคุมอยู่แล้วอ่ะปืนมาคุมหลังบ้านคนหนึ่งอยู่แล้วถูกปะมันยังไงมันก็ต้องเห็นทั่วถึงอยู่แล้ว
ไอ้พี่ชักคุมหลังบ้านก็ได้
พี่เดี๋ยวผมเล่นวนดูหลังไฟให้ก็ได้พี่หลังไฟเขาอ่ะเดี๋ยววนออกวนเข้าวนออกเดี๋ยวผมดูศพให้
งั้นเอาศพเอาอันนี้เอาศพมากักตรงไอ้หน้าคุกตรงไอ้เนี่ยตรงประตูหน้าคุกนี่เลยนะ
จอดรถอะนะ
เพื่อน
คือเอาแบบไกลๆเลยอ่ะคือ
ไอ้
วิ่งโซยมึงกินยาวิ่งโซยให้เปลืองไปเลยพวก
ไอ้
กักหน้าคุกไหมโล่งๆอ่ะแบบโล่งๆเลย
ใช่กักโล่งๆหลังหน้าคุกเลย
อ๋อไอ้ตรงเซนโตแดงนั่นป่ะพี่
ใช่ประมาณนั้นอ่ะ ไม่แน่ก็กักแบบถ้าแบบเอาแบบในมุมนะกักนี่เลยเนี่ยในภูมิเนี่ย
โยนไปอ่ะพี่โยนไป
โยนไปตรงไหนก็ได้อ่ะให้มันแบบให้มันวิ่งมาให้ไกลที่สุดอ่ะแล้วก็หลังบ้านก็กินยาวิ่งแบบโซยไป
วิ่งดีๆนะพี่เพราะว่าถ้ามันเป็นลงเนินอ่ะมันมุดหัวแตกเลยนะต้องระวังอ่ะ
ไม่พี่
มันตามกว่าจะตามยาก
ไอเรากักในพุ่มได้อะเราตกลงกันปะ
มันไม่มีกฎอ่ะ
มีกฎปรับ กักได้หมดในพงในพุ่มขอให้แค่อยู่ในวงก็พอ
อ๋อโอเค
อันนี้เผื่อใครไม่รู้เด้อถ้าติดไฟปั๊มเกาะติดพิษปั๊มเพน เผื่อไม่รู้ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ จะเริ่มยังไงผมได้ปรับเสียงรันด้วย
ถ้ายาชุบชีวะไม่ได้ใช้อ่ะคือได้นะเว้ย
นาโนไม่ใช้อ่ะขอนี้กรุณามาคืน
เฮ้ยเดี๋ยวเช็คก่อนนาโนเหลือ7ตัวครับ
มีใครมียาวิ่งเหลือๆปะ
เอ้ยไอรีนฟานเชียวโว้โว้โว้
ใครนะ เอวูฟได้
มีใครมียาวิ่งเหลือๆไหม
เดียวเหลือเยอะมากเมา
พี่เดียวเหลือเท่าไหร่อ่ะขอด้วยดิ
เดียวไหนเดียว
ไอ้วุ๊บมานะเฮ้ย
ไฟหน้าก็ได้พี่
มาแล้วหรือเปล่า
มันมาแล้วมาแล้ว
ตรงไหนวะ
วอห้าขึ้นมา
พี่เอาให้เราสอง
อยู่ข้างล่าง
เขามาแล้ว
ไฟหน้าฟรีไฟหน้าไว้ไฟหน้า
เขา บนเขาวอห้าบนเขาแล้ว
พี่ลองพูดดิหูผมดับวะ
ไม่ดับ
โอเค
เอาเราโอ้โหไม่ดับใช่ไหมรู้พี่
ไม่ดับพี่
โอเคโอเคไปละ
หูกูเนี่ยจะดับ
ไอ้มันลงรถด้วยมันลงเองมันลงรถเองอะมันลงรถเองอะอยู่ตรงกลางอะมายิงมาดิ
ได้อีกวะ
ได้ไหนพี่ตรงกลางใช่ไหมกลางใช่ไหม
วาง EMP หรือเปล่า
จัดให้จัดให้พี่
ตรงกลาง
ระวังนะ
มึงยิงมาดิ
ยิงมาดิ
เหี้ยอะไรล่ะ
ไม่มันจะโชว์แผนโชว์แผน
มันจะโชว์โง่อีกอะ
อันนี้อยากโชว์อะไรอยากโชว์อะไร
อยากโชว์โง่อะพี่รออะไรอะ
ต้องการอะไร
ไม่อยากโชว์โง่อะ
อยากโชว์เหี้ยอะไรล่ะอยากโชว์เหี้ยอะไรนะ
เป็นรถสายลับนะ
ตัวหนึ่งหลุดแล้วตัวหนึ่งหลุด
มีตัววิ่งมา
โอ้ยโดนไปยานหนึ่งสวย
ยิงมาดิยิงมาดิตัวโง่ที่มันหลุดอีกอ่ะมันเป็นเหี้ยอะไรมันมึนเหี้ยอะไรวะ
ๆไอ้ไม่เป็นไรอ่ะ
พี่มันเอ๋อแล้วมันเอ๋อแล้ว
ไอ้เหี้ยเพื่อนมันไม่ช่วยนะ
ไหวเลย
โอ้เพื่อนไม่รักเลยอ่ะเพื่อนไม่รักเลยอ่ะ เพื่อนไม่รักเลยอ่ะไอ้เหี้ยเพื่อนไม่รักเลย
เพื่อนไม่รักเพื่อนมึงก็ไม่รักไอ้เหี้ย
เอ้ารู้ได้ไงรู้ได้ไง รู้ได้ไงครับรู้ได้ไงครับเขารักกันน้อยควายอย่ามาเสือก หยิบเพื่อนหน่อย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 ไม่เห็นลงมาสักตัวไอ้สัตว์
เขาลงกันเยอะแล้วนะ
ไปเว้ย
EMP น้อย
มีให้หน่อย
ปีลง ปีไปข้างหลัง
โลตัสดำใครอะโลตัสดำใครอะ
ไอ้วิชั่นดำวิชั่นดำฝั่งนี้นะ
ใส่เกาะไอ้เหี้ยอย่างโง่เลย
ไอ้บอกเลยว่า
ว้าว
หลังบ้านเรามันยิงฟรีอยู่บ้านเขาเซนโตเอ้ยวิชั่นบ้านเขาจะพังแล้วเอาคนสิกดิ
มี MP ยังอ่ะ
คนส่งเฮ้ยเอ็มเด็กพังคนเด็กพังหลังบ้านคนเด็กพังหลัง
บ้าน
ตาย
เด็กพังหลังบ้าน
มาชุบเพื่อนมาชุบ
ยิงมาดิหลังบ้านนะเล่นกับมันเลยหลังบ้าน
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
เฮ้ยเอาลืมบูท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 ได้บูทได้บูทได้บูทได้
เอาศพไปกลางเอาศพไปกลางรางรถไฟเลยข้างบนเลยรางรถไฟเลยขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยฟรีจัดเว้ยฟรีจัดเว้ยมีแต่ตัวฟรีๆเว้ย
รางรถไฟ
เอ้าแล้ววุฒกูหาย
ตัวดำกูจับเป็นตัวดำนะ
เฮ้ยมึงเดินตามมาไหมไอ้ตัวฟรี
โนนะพี่ลินผมยิงต่อไม่ได้
ออกนอกวงอ่ะออกได้หรอ
ไม่ได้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 พี่ต้องลง
ไอ้หมดไอ้หมดไอ้หมดไปนะ
ทำไรทำไรไอ้กี่นาทีเนี่ยไอ้เหี้ยพวกมึงกี่นาทีเนี่ยฮัลโหลกี่นาที
โอ้ทำเหี้ยอะไรทำเหี้ยอะไรกันไอ้สัสไอ้เหี้ยอย่างโง่เลย
อันนี้เก็บ
เหี้ยมึงเอาออกนอกวง
20 วิ
ไปมาเถอะพี่เอาศพออกหน่อยพี่เอาศพนั้นออกหน่อยเอาศพนั้นออกหน่อยออกให้หน่อย
เดินมาพี่เดินมาข้างล่างเดินมา
เพื่อนฟังเพื่อนดิเฮ้ย
อย่าหูดับอย่าหูดับ
เอาศพหน่อยเอาศพหน่อยเอาศพเอาศพ
เอาศพเอาศพย้ายเอาศพย้าย
เฮ้ยศพเหลือคนนึงมีเห็นไหม
ชนรถออกดิชนรถออกชนรถออก
เดี๋ยวมึงรอกดตัวนี้ให้กูนะถ้ามันเกิดอ่ะ
ชนรถ
ไม่ศพมันเหลือคนนึงนะ
เหี้ยกูตีหลังเฉย
บนรางรถไฟ
ไม่ต้องยิงแล้ว
เอ้ยยืนบนนั้นมันกูขอถ่ายรูปกูขอถ่ายรูปเลยดิไอ้ยืนบนนั้น
เฮ้ยขอเข้าเฟรมด้วย
อยู่ตรงป้ายเขียวอยู่ตรงป้ายเขียวอยู่ตรงป้ายเขียวไปแล้วนะไปแล้วนะ
เฮ้ยพี่เอาผมเข้าเฟรมด้วยเอาผมเข้าเฟรมด้วย
อย่าเมออย่าเมออย่า
ไม่เมอไม่เมออ่ะไม่
ลองมาดูศพนะพี่ลองดูศพนะ
พี่ลินคือคนไหนวะ
พี่ลินหัวสีเขียวไอ้ลินหัวสีเขียว
ไหนวะพี่ลิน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 
ไปทุเรศจัดเลยเฮียเล่นไม่เป็นนี่หว่านี่เล่นไม่เป็นเฮีย ไปทุเรศจัดเลย
น้องมันด่า
เหมือนจะเล่นไม่เป็นนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
สมพรปากไหมมึงอ่ะ สมพรปากว่าด่าพวกกู
ไอ้นี่ไม่มีแก๊งไม่มีพรสวรรค์นะไอ้เหี้ย
อ้าวหนูแย่งศพ
ปั๊มยานะพี่
พี่ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้
ไม่ใช่ศพศพศพ
เบื่อไอ้เหี้ยแม่ง
กูง่วงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูง่วงแล้วเนี่ยไอ้สัตว์ไหวปะเนี่ย
ออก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 พี่อย่าดับอย่าดับ
เอาศพข้างบนเขามารวมให้หน่อย
อย่าดับพี่อย่าดับออกได้แล้ว
บูบูมาขับบู
ครับหมอ
ไม่เอาเพื่อนพี่สักบาทหนึ่งเลยอ่ะ
พี่เอามันออกจากวงไงไม่ได้ไหม
ไม่เอาไปรวมก่อน
ตัวโง่จัดเลย
พี่ที่มันไม่วาง EMP นี่เพราะไม่มีหรือเปล่าพี่สงสัยวะ
ไม่หมดแล้วมั้งไอ้เหี้ย
พี่มีขายมันป่ะมีขายมันป่ะพี่สงสารนะ
เฮ้ยมันรวยไม่ใช่เหรอวะใส่ไอ้นี่มาเล่นกับเราตลอดอะนาโนเล่นทุกกิจกรรมอะ
หมดทุกกิจกรรมแล้วก็แพ้ทุกกิจกรรมอ่ะพี่
เออ
แจกเลย
เออนาโนหมด
กิจกรรมแพ้ทุกกิจกรรมอย่างงี้ป่ะลงทุนโคตรเยอะอะ
ลงทุนเยอะจัดไอ้เหี้ยแล้วมาบ้าว่าเราแพ้ทุกกิจกรรมคุยใส่นาโนไอ้เหี้ย
ชื่อมอมแมมเลี้ยงปลา
กรรมอะไร
ทุกกิจกรรมเมื่อกูยังลงไฮไลท์ตีหัวมันตอน
โอ้ยชิวชิวชิวเว้ยชิวชิว
ชิวเว้ยชิวเว้ย
ไฟไม่มีนาโนเลย
ชิวเว้ยชิวเว้ยชิวเว้ย
หมดแล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมาตื่นมามันบอกว่าเรื่องจริงครับแพ้ทุกกิจกรรม ไอ้เหี้ยแม่งยังบัฟผมอยู่ต่อเลย
กูยังมีไฮไลท์อยู่เลย
ไปละจ้ามาจ้ามาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่ใช่
ไม่ต้องบาสมันส่วนอ่ะ รอแค่ตอนไฟ
ไปแล้วไปแล้วเลยสองไฟเองไอ้เหี้ย
หาที่รวมดิพี่จาหาที่รวมดิ
ไปน่ะเลเบลบนอ่ะไป ไม่มีของใครขาดของอะไรไปไปไป บนเลยไปบนเลยเพื่อน
ไอ้ตัวไหนมันยิงยางกูวะเมื่อกี้
กูมึงถามใคร นี่คือมึงถามใคร
ชอบจัดเลยเหี้ยเสลยอยากมีบทจัดเลย
จริงจริงพี่จริง
เกต 0.1 ป่ะ เหี้ยหลุดเลย
ถามว่าอ่ะมุมมองกูนะเว้ยกูว่ามันคงแบบว่า จับฉลากแบบว่า รวมตัวควายเข้าแก๊งอ่ะกูดูทรงนะเพราะว่ามันเล่นโง่ๆกันอ่ะ อีผู้หญิงนี่ก็แบบว่า feel แบบว่า หัดเล่นวันแรกอ่ะไอ้เหี้ย หน้าหลังไม่มองเลย
อย่าว่าเขาเดียวก็โดน